ในพระไตรปิฎกนะ นำมาบอกกล่าวมาแสดงกับหมู่ต้านตังหลาย โดยเฉพาะในส่วนของมงคลสูตร มงคลชีวิต เปิ้นบอกว่า ทานัญจะ ธัมมจริยาจะ เอตัมมังคลมุตตมัง นั่นก็คือว่าบุคคลตี้หื้อทานนะ แล้วก็ธัมมจริยาจะ คือเป๋นผู้ตี้ประพฤติธรรมนะ ย่อมเป๋นมงคลอันดีงามอันสูงสุด อันก่อเกิดความงดงามเกิดขึ้นกับคนคนนั้นตี้ได้กระทำไป ต้นไม้ตี้หื้อผลและร่มเงานะ นอกจากตี้จะเป๋นไม้มีประโยชน์แล้ว ย่อมได้รับก๋านดูแลใส่ปุ๋ยพรวนดินยิ่งๆ ขึ้นไปฉันใด ผู้ตี้หื้อทานนอกจากจะได้จื้อว่าเป๋นผู้ตี้มีประโยชน์แล้ว ย่อมจะได้รับก๋านยกย่องสรรเสริญ ช่วยเหลือสนับสนุนจากคนทั้งหลายทั้งปวงฉันนั้น นะ ก๋านหื้อทานนั้นเนี่ยคือก๋านแบ่งปัน ก๋านสละสิ่งของตี้เฮามีอยู่นะ บ่ว่าจะเป๋นจตุปัจจัย เป๋นเงินเป๋นทอง หรือว่าสละเรี่ยวแรงก๋ำลังของตั๋วเก่านะ ตี้มีอยู่นะ จ้วยเผี้ยว จ้วยพัด จ้วยนั่น จ้วยนี่ อย่างไปต่างๆ นะ จ้วยบ้าน จ้วยเมือง จ้วยวัด จ้วยวา อย่างสิ่งทั้งหลายทั้งปวงเหล่านี้เนี่ย นั่นคือก๋านเสียสละนะ เสียสละนั่นคือก๋านแบ่งปัน คือก๋านหื้อทานนะ ทานังนะ ธัมมทานัง ชินาติ ตี้ได้กล่าวไปตะกี้แล้วนั่นเนี่ย โดยเฉพาะบุคคลตี้หื้อธรรมะเป๋นทานนั่นเนี่ยนะ ย่อมตี้จะนำพาประโยชน์อันงดงามหื้อเกิดขึ้นกับบุคคลต่างๆ นะ โดยเฉพาะตั๋วเก่าก็ย่อมจะได้ประโยชน์ไปในนั้นตวยต่างๆ เหล่านั้น และก๋านหื้อทานนั่นเนี่ยนะ ก็คือก๋านแบ่งปัน คือก๋านหยิบยื่นสิ่งตี้เฮามีอยู่ สละสิ่งของต่างๆ นะ แบ่งปันด้วยความเต็มอกเต็มใจ๋ ด้วยความแสดงถึงความเอื้อเฟื้อเอื้ออาทรซึ่งกั๋นและกั๋น เกื้อกูลซึ่งกั๋นและกั๋นต่างๆ คือสิ่งทั้งหลายทั้งปวงเหล่านี้เนี่ย เปิ้นบอกว่ามือคนตี้หื้อเนี่ยนะ ย่อมสูงกว่ามือกับคนตี้ฮับ สังเกตเฮาว่าคนตี้หื้อสิ่งของกับคนใดคนนึ่งเนี่ย หยิบยื่นเนี่ยนะ เฮาจะสูงกว่านะ เปรียบเสมือนกับจิตใจ๋ของเฮาตี้มันสูงส่งนะ พร้อมตี้จะสละจ่ายสิ่งของต่างๆ ตี้เฮามีอยู่ต่างๆ เหล่านั้น ในส่วนของอันตี้สองนั่นก็คือ ธัมมจริยาจะ นั่นก็คือว่าผู้ประพฤติธรรมนะ เป๋นมงคลชีวิตนะ เปิ้นบอกว่าไม้จั๋นแม้นแห้งก็ยังบ่สิ้นกลิ่นหอม อ้อยถึงแม้จะถูกหีบก็ยังบ่สิ้นรสหวาน เกลือถึงแม้จะถูกศัตรูก็ยังบ่สิ้นรสขม บัณฑิตแม้นจะตกอับอับจ๋นก็ยังบ่เลิกประพฤติปฏิบัติธรรมต่างๆ <coughs> สิ่งทั้งหลายทั้งปวงเหล่านี้เนี่ย เปิ้นบอกว่า ธัมมจารีสุขังเสติ นะ ผู้ประพฤติธรรมย่อมอยู่เป็นสุข สิ่งทั้งหลายทั้งปวงนะ ทุกๆ คนในโลกนี้เนี่ยนะ ย่อมตี้จะปรารถนาความสุข แล้วก็จะปฏิเสธความทุกข์ แต่บางครั้งบางทีเนี่ยนะ สิ่งตี้เฮากำลังแสวงหาอยู่นั่นเนี่ยนะ ตี้เฮาคิดว่ามันจะเป๋นความสุขนะ ตี้เฮาทำแล้วมันเกิดความสุข แต่แท้ตี้จริงสุขเหล่านั้นเนี่ย มันอาจจะเป๋นสุขตี้ถูกเคลือบแคลง แล้วก็ฉาบทาไปด้วยความทุกข์ก็ได้ต่างๆ ความสุขตี้อันจะก่อเกิดขึ้นนั่นเนี่ยนะ โดยเฉพาะในฐานะของความเป๋นชาวพุทธนะ สุขตี้เกิดจากก๋านมีทรัพย์ สุขตี้เกิดจากก๋านใช้จ่ายทรัพย์ สุขตี้เกิดจากก๋านบ่เป๋นหนี้นะ สุขตี้เกิดจากก๋านประพฤติตนในทางตี้ดีตี้งามต่างๆ นะ มีเงินมีทองก็สามารถตี้จะใจ๊จ่ายทรัพย์หื้อเกิดประโยชน์นะ มีเงินมีทองก็สามารถตี้จะชำระหนี้ได้ต๋ามกฎหมายต่างๆ นะ สิ่งทั้งหลายทั้งปวงเหล่านี้เนี่ยก็คือความสุข เมื่อความสุขทั้งหลายทั้งปวงเกิดขึ้นแล้วเนี่ย ความอิ่มเอิบเบิกบาน ความสบายกาย ความสบายใจ ย่อมตี้จะก่อเกิดขึ้นกับหมู่เฮาตังหลายนะ ฉะนั้นแล้วเนี่ย หมั่นเพียรทำความสุขนะ หื้อก่อเกิดขึ้นกับตั๋วเก่านะ สุขตี้ก่อเกิดขึ้นนั่นเนี่ย เพียงแค่เฮาระลึกนึกรู้อยู่กับสิ่งตี้เป๋นอยู่และเป๋นไปนะ ทำความเข้าใจและยอมรับกับสิ่งตี้กำลังเผชิญอยู่ สิ่งทั้งหลายทั้งปวงเหล่านี้เนี่ยนะ มันย่อมตี้จะประสบพบเห็นนะ กับทุกๆ คน บ่ว่าจะเป๋นคนใดคนนึ่งนะ ความสุขความตุ๊กข์มันเป๋นของกู้กั๋น อย่างตี้ได้บอกไว้ว่าโลกธรรมนั่นเนี่ย มันจะมีปรากฏหื้อเห็น พอมีปรากฏหื้อเห็นแล้วนั่นเนี่ยนะ ถ้าเฮาบ่หมั่นพิจารณา บ่หมั่นทำความเข้าใจ๋ บ่หมั่นทำเหตุหื้อมันดีงาม หื้อมันเกิดขึ้นนะ เมื่อสุขก็หลงเพลิดเพลินไปกับสิ่งทั้งหลายทั้งปวงเหล่านั้นนะ อิ่มเอิบเบิกบานจนลืมว่าบางครั้งบางทีเนี่ยนะ มันอาจจะก่อเกิดสิ่งตี้เป๋นตกอกตกใจ๋ ตกอกตกใจ๋ก็ได้ต่างๆ นะ ซึ่งใน ในธรรมบทนั้นเนี่ยนะ ในพระไตรปิฎกมีเรื่องเล่าอยู่เรื่องนึ่งนะ ก็คือมัทธกุณฑลีบุตร มัทธกุณฑลีบุตรนั่นเนี่ยเป๋นบุตรของเศรษฐี เศรษฐีคนนี้เนี่ยเป๋นผู้ตี้มั่งคั่ง เป๋นผู้ตี้มีฐานะ แต่มีอุปนิสัยตี้ขี้เหนียวตระหนี่นะ จะหื้อทานก็บ่หื้อ จะเยียะหยังก็บ่เยียะนะ เก็บเงินเก็บทองใส่ในโป้ในถังฝังดินไว้อย่างเดียวต่างๆ ซึ่งต่อมานั้นเนี่ยนะ เปิ้นก็มีลูกอยู่คนนึ่งนะ ลูกเปิ้นนี่จื้อว่ามัทธกุณฑลีบุตรเนี่ยนะ มัทธกุณฑลีบุตรนี่เป๋นบุตรของเศรษฐีนะ ผู้ตี้มีฐานะ แต่เป๋นผู้ตี้ตระหนี่ถี่เหนียวต่างๆ แต่ด้วยความเป๋นผู้ตระหนี่ถี่เหนียวนั้นเนี่ย แต่ก็มีใจ๋อยู่หั้นน้อยนึ่งนะ โดยตี้เอาทองคำนะ มาเยียะเป๋นตุ้มหูหื้อกับลูกตั๋วเก่านะ จึงได้จื้อว่ามัทธกุณฑลีนะ ผู้ตี้มีตุ้มหูเกลี้ยงต่างๆ เหล่านั้น พออยู่มาบ่เมินบ่นานเต้าใดนั้นเนี่ย เมื่ออายุได้สักใก้จะเข้าวัยรุ่นนะ 16 ปี๋ มัทธกุณฑลีเนี่ยนะ ก็มีอาก๋านเจ็บไข้ได้ป่วยต่างๆ พอเจ็บไข้ได้ป่วยแล้วเสร็จนั้นเนี่ย แตนตี้ป้อตั๋วเก่านั้นเนี่ย จะไปหามดหาหมอ จะไปหามดหาหมอเพื่อตี้จะปาลูกไปฮักษาต่างๆ ก็กั๋วว่าเงินทองของใจ๊ตั๋วเก่านี่จะเสี้ยงนะ ก็บ่ยอมปาลูกไป แต่เอาตั๋วเก่าไป ไปปรึกษาหมอ ว่าลูกเป๋นลักษณะแบบนี้เนี่ย หื้อกิ๋นอะหยังดีถึงจะหายต่างๆ พอหลังจากนั้นแล้วเสร็จแล้วเนี่ยนะ สิ่งตี้ไปเซาะไปหาสมุนไพรมาหื้อลูกกิ๋นก็บ่หาย พอบ่เมินบ่นานเต้าใดนะ ลูกโซอยู่ในห้องก็กั๋วว่าคนอื่นเมินไก๋จะมาแอ่วหานะ กั๋วจะมาหันทรัพย์สมบัติของตั๋วเก่าตี้สะสมไว้ต่างๆ ก็ปาเอาลูกมานั่งอยู่หน้าบ้านนะ นั่งอยู่นอนอยู่หน้าบ้านนะ เพื่อตี้จะบ่หื้อคนอื่นได้เข้าไปในบ้านในจองตั๋วเก่าเวลามาเยี่ยมมาเยือนต่างๆ พอหลังจากนั้นแล้วเสร็จแล้วเนี่ย อยู่มาบ่เมินบ่นานเต้าใด อาก๋านก็บ่ใค่ท่าละ มัทธกุณฑลีเนี่ยอาก๋านก็บ่ใค่ท่า อยู่มาวันนึ่งพุทธเจ้าของเฮานั้นเนี่ย ก็ทรงแผ่ข่ายพระญาณไป พอทรงแผ่ข่ายพระญาณไปนั้นเนี่ย เห็นว่ามัทธกุณฑลีบุตรนั้นเนี่ยเป๋นผู้ตี้มีบุญอยู่ เฮาทรงจะต้องไปโปรดเปิ้นนะ เพื่อเปิ้นจะได้ ปบปะกับสิ่งตี้ดีตี้งามต่างๆ พอหลังจากนั้นพระพุทธเจ้าไปประทับอยู่ตี้หน้าบ้าน ไปยืนนะ ช่วงเจ๊าไปยืนถ้ารับบิณฑบาตอยู่ พอไปยืนถ้ารับบิณฑบาตอยู่ ด้วยฐานะตี้ความเป๋นเศรษฐี แต่เป๋นผู้ตี้มีความตระหนี่ถี่เหนียวก็เฉยนะ ทำเป๋นบ่ฮู้บ่หันต่างๆ แต่มัทธกุณฑลีบุตรนั่นเนี่ย เห็นแสงสว่างในขณะตี้ตั๋วเก่าเนี่ย ถึงแม้ว่าจะบินหลังต่ำนะ หันหน้าไปตางข้างฝาของตั๋วเก่า พอหันหน้าไปตางข้างฝาของตั๋วเก่า เพียงแค่เห็นแสงนะ เห็นแสงสว่างตี้เกิดขึ้นนะ ก็มีจิตมีใจ๋ และก็ปอตี้จะฮู้ว่า โอ้ พระพุทธเจ้าได้มาโปรดเปิ้น พอหลังจากนั้นแล้วเสร็จแล้วนะ ได้สักบึดสักเมียเนี่ย มัทธกุณฑลีก็ต๋ายไป พอต๋ายไปแล้วนั้นเนี่ย ด้วยจิตตี้มีความเลื่อมใสในพระพุทธเจ้า เพียงแค่เห็นนะ ฮู้ว่าพระพุทธเจ้ามาโปรด ก็มีจิตเลื่อมใสแค่นั้นเนี่ยนะ ด้วยบุญด้วยกุศลตี้ได้สั่งสมไว้ ก็ได้เกิดได้เป๋นเตบุตรเตวดาอยู่สวรรค์จั๊นฟ้าต่างๆ พราหมณ์นะ เศรษฐีตี้เป๋นพราหมณ์นั่นเนี่ยนะ พอฮู้ว่าลูกของตั๋วเก่าต๋ายแล้วนั้นเสร็จนะ ทำพิธีเอาไปเผาเอาไปฝังเรียบร้อยนะ ก็เตียวไปป่าเหี่ยวป่าจ๊าทุกวัน พอเตียวไปป่าเหี่ยวป่าจ๊าทุกวันนั่นเนี่ยนะ ก็ไปคร่ำครวญนะ คร่ำครวญไห้หานะ ลูกของตั๋วเก่า ว่าลูกของตั๋วเก่าอยู่ไหนนะ จงกลับมาหาป้อจิมต่างๆ เหล่านี้ ในขณะตี้เตวบุตรเตวดามัทธกุณฑลีนั่นเนี่ย ได้เห็นลักษณะอาก๋านเหล่านั้น ก็จึงแป๋งก๋ายลงมา พอแป๋งก๋ายลงมาแล้วนั้นเนี่ย ก็ทำหน้าต๋ารูปร่างลักษณะคล้ายคลึงกับลูกของเศรษฐีพราหมณ์คนนั้น เปิ้นก็ถามนะ เปิ้นก็ถามโดยเฉพาะมัทธกุณฑลีเตวดานั่นเนี่ย ก็แกล้งทำเป๋นไห้เป๋นฮ้องนะ มันก็ซุบใส่กั๋นพอดีนะ พราหมณ์ตี้เป๋นเศรษฐีก็ไปถามว่า โอ้ ชายหนุ่ม ไอ้น้องไห้อะหยัง เป๋นอะหยังจึงมาไห้มาฮ้องอยู่ต๋ามมื้อนี้นะ จึงมาไห้มาฮ้องต๋ามมื้อนี้ ก็เลยสอบถามกั๋นนะ พราหมณ์ก็บอกว่าตี้เฮาไห้เฮาฮ้อง ตี้เฮาตุ๊กอกตุ๊กใจ๋นี่เนี่ย ก็คือว่าลูกของเฮาเนี่ยนะ ได้เสียไป ได้ต๋ายไปต่างๆ แล้วส่วนต้านเนาะ มีเหตุหยังตี้มาไห้มาฮ้องตรงนี้ มัทธกุณฑลีก็บอกว่า ข้าพเจ้านั่นเนี่ย มีเกวียนอยู่ อันนี้เล่มนึ่งนะ เป๋นเกวียนตี้ดีตี้งาม เป๋นเกวียนทองคำต่างๆ นะ แต่มาเดี่ยวเนี่ย ตี้ตุ๊กอกตุ๊กใจ๋ ตี้ฮ้องไห้คร่ำครวญอยู่ทุกวันเนี่ย ก็เพราะว่าข้าพเจ้าเนี่ยไปเซาะไปหาล้อเกวียนบ่มี พราหมณ์เมื่อได้ยินแล้วนั้นแล้วเสร็จเนี่ย โดยตี้มีใจ๋ก็เลยกึ๊ดใจ๋ว่า เออ ถ้าอั้นท่านอยากจะได้ล้อแบบไหนนะ ล้อเงิน ล้อทอง หรือว่าแก้วมณีโลหะต่างๆ จงบอกข้าพเจ้าเต๊อะ เดี๋ยวจะจ้วยจัดหาหื้อได้ มัทธกุณฑลีเตวดานั่นเนี่ย เปิ้นก็กล่าวว่า ข้าพเจ้าตี้เห็นนั่นเนี่ยนะ จะคู่ควรกับอันล้อของข้าพเจ้าตี้เป๋นล้อทองคำนั่นเนี่ย บ่มีอะหยังตี้จะเหมาะสมเต้ากับพระจันทร์กับอันนี้ดวงอาทิตย์จะมาเป๋นล้อตึงกู้ พราหมณ์ได้ยินแล้วนั้นเสร็จนั่นเนี่ย เปิ้นก็บอกว่า โอ้ ท่านนี่ยังมาโง่เขลาเหลือเกินนะ ท่านยังมาโง่เขลาเหลือเกิน ต๋ายแล้วต๋ายแหมก็บ่สามารถตี้จะเอาพระจันทร์และดวงอาทิตย์นั่นเนี่ยมาเป๋นล้อ มาทำล้อเกวียนของท่านได้หรอก เตวดามัทธกุณฑลีนั่นเนี่ยก็สวนกลับคืนไปว่า พราหมณ์นะ ดวงจันทร์และอาทิตย์นั่นเนี่ยนะ ยังปอปรากฏหื้อเห็นอยู่ ข้าพเจ้ายังต้องก๋านสิ่งตี้มองเห็นได้นะ แต่ส่วนท่านนั่นเนี่ยมาคร่ำครวญนะ ในสิ่งตี้ใผๆ ก็มองบ่หันนะ นั่นก็คือคนตี้ต๋ายไปแล้ว ฉะนั้นแล้วเนี่ย ใผเนี่ยมันจะโง่กว่ากั๋น พราหมณ์ได้ยินอย่างนั้นแล้วเสร็จเนี่ยก็ได้สติ แล้วมากลับคืนมาว่า และตระหนักฮู้ว่า โอ้ ตั๋วเก่านี่มันง่าวแต๊เนาะ นะ ง่าวในตี้นี้นี่คือว่า ลูกของตั๋วเก่าต๋ายไปแล้ว ไห้คร่ำครวญมาคืนมาแล้ว มันก็บ่สามารถตี้จะกลับคืนมาได้ อะหยังต่างๆ เหล่านั้นนะ พราหมณ์จึงกล่าวว่า ข้าพเจ้าเป๋นผู้ตี้เร่าร้อนนักหนานะ ท่านได้รดน้ำคือความเห็นถูก หื้อข้าพเจ้ากลายเป๋นผู้เย็น ความกระวนกระวายของข้าพเจ้าดับลงแล้ว ความเศร้าโศกบรรเทานี้แล้ว ต่อจากนั้นแล้วนั่นเนี่ย พราหมณ์ก็จึงถามมัทธกุณฑลีว่า ท่านนี่คือใผ มัทธกุณฑลีก็ตอบว่า เฮาเนี่ยคือลูกของท่านนะ ตี้ได้ต๋ายไปแล้ว แต่ไปเกิดตี้เป๋นเทวดาอยู่บนสวรรค์จั๊นฟ้าปู๊น พราหมณ์ก็จึงกล่าวด้วยความปีติยินดีว่า อัศจรรย์จริงหนอ ประหลาดจริงหนอนะ เพียงแค่ก๋านทำอัญชลีกรรมนะ ต่อพระพุทธเจ้า มีผลเพียงปานนี้เชียวหรือ เพราะฉะนั้นนะ ข้าพเจ้าจะทำจิตทำใจ๋หื้อเลื่อมใสพระพุทธเจ้าในวันนี้เลยทีเดียว พอหลังจากนั้นแล้วเสร็จแล้วเนี่ย พราหมณ์ก็ปรับเปลี่ยนพฤติกรรมตั๋วเก่าจากเป๋นคนตระหนี่ถี่เหนียว ก็หมั่นหื้อทานรักษาศีลนะ จ๋นตั๋วเก่าได้ ประสบสุขในสิ่งดีๆ ตี้งาม นั่นก็คือว่าเป๋นผู้ตี้หันมาประพฤติปฏิบัติธรรมต่างๆ พอหลังจากมีวันนึ่งนะ พุทธเจ้าก็เสด็จไปฉันอาหารตี้บ้านของพราหมณ์ เมื่อฉันอาหารแล้วพราหมณ์ก็จึงถามพุทธเจ้าว่า มีพระโคดม บุคคลตี้บ่ได้ถวายทานแด่พระองค์ บ่ได้บูชาพระองค์ บ่ได้รักษาอุโบสถ แต่ได้ไปเกิดบนสวรรค์ด้วยเหตุเพียงแก่ก๋านทำจิตเลื่อมใสในพระองค์แต่เพียงผู้เดียว พุทธเจ้าตรัสว่า ท่านจะถามอีกอย่างไรเล่า นะ มัทรีบุตรได้บอกความจริงแก่ท่านแล้วบ่ใจ้หรือ ต่างๆ เหล่านี้ ฉะนั้นแล้วเนี่ยนะ ธัมมจริยาจะ นะ ผู้ตี้ประพฤติธรรม ปฏิบัติธรรมนะ ย่อมตี้จะนำพาประโยชน์อันงดงามให้เกิดขึ้นนะ ต่อจากนี้ไปนะ ใช้เวลาอีกสักครู่นึ่งนะ ทำความระลึกนึกรู้นะ ประพฤติปฏิบัติธรรม ทำมงคลอันดีงามให้เกิดขึ้นกับตั๋วเก่า นั่นก็คือ ธัมมจริยาจะ เอตัมมังคะละมุตตมัง